มวยไทยภูมิปัญญาไทยการไหว้ครูไร่รำมวยไทยผู้ที่จะได้รับการฝึกเป็นนักมวยขั้นตอนแรกจะต้องผ่านพิธีขึ้นครู ซึ่งเปรียบเสมือนการมอบตัวของลูกศิษย์ ให้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของครูชายไทยในสมัยนั้นนิยมเรียนมวยไทย เพื่อเป็นทหารรับใช้ชาติและเป็นวิชาป้องกันตัว บรรพบุรุษไทยแต่โบราณจึงได้คิดค้น การไหว้ครูไร่รำมวยไทย ก่อนการฝึกซ้อมและต่อสู้กับข้าศึก การไหว้ครูมวยไทยท่านั่งและท่ายืน ท่าไร่รำมวยไทยทั้งสี่ทิศ
ท่าหงเหิน คือหงเหินแบบพรมนั่ง เป็นการขยายปีกของหงส์ให้มีความสวยงาม ดังหงส์ เป็นการนำมาประยุกต์ใช้เป็นท่าร่ายรำให้กับนักมวย ท่านกยูงลำแพน คือท่านกยูงลำแพนแบบผมนั่งเป็นการประยุกต์มาจากวิถีชีวิต ของคนไทยสมัยก่อน จนเกิดเป็นท่าร่ายรำที่สวยงาม ท่าสอดสร้อยมาลา คือการสอดดอกไม้ห้อยพวงมาลัย ครูมวยได้มีการประยุกต์ไล่ลำมวยไทย ท่าสาวน้อยปะแป้ง สมัยก่อนการต่อสู้ทัพจับศึก มักแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนนักรบ จะต้องมีการแต่งตัว โดยท่าสาวน้อยปะแป้งเป็นการประยุกต์เป็นการทาแป้งและมีการหวีผม แต่งความสวยงาม เป็นการละเล่นและวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน ครูมวยจึงได้นำมาเป็นท่าไล่รำมวยไทยจนถึงปัจจุบัน
อันมวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กปลา พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรูรู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมื อนมวยใดๆนี่คือศิลป์และศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทยสืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรูรู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดขุนศึกโบราณการมาต่างฝึกมวยไทยสู้พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งทางใจมาจากความแข็งแกร่งทางกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมกู้ชาติกู้แผ่นดิน
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทยสืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เทพกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากหวงไอยลา แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดสอยมาลาบาทาลูกหักมอนยันหลักและสีกดยา แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เทพกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากห่วงไอยลา แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดสอยมาลาบาทาลูกหักมอนยัน และสีบทยา
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เทพกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากห่วงไอยลา ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดสอยมาลาบาทาลูกผักมอนยัน และสีบทยา
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย